ครับผมอันนี้ก็คือต้น ชาดัดนะครับที่เราเตรียมมาไว้นะครับ ที่เราจะเอามาทำ เป็นรั้ว อ่าเพื่อ เพื่อจะได้ อ่าประหยัดนะครับเพราะว่าชาดัดเนี่ยมันก็จะสูงเดี๋ยวผมก็จะมาใส่เป็นแนว ระหว่างจุดตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะครับ อ่าเบื้องต้นครับว่าแต่ชาดัดเนี่ยมันก็จะสูง ประมาณเมตรเมตรครึ่ง อ่าเขาว่าบางทีมันอาจจะสูงถึงสองเมตรเดี๋ยวเราก็จะลองดูว่าเราจะวางแนวยังไงนะครับนี่คือเบื้องต้นนะครับ ครับผมว่า ว่ามันเนี่ยจะทำเป็นรั้วได้ยังไง อันนี้คือพื้นที่ทำเลเบื้องต้นนะครับ ที่ว่าเราจะทำนะครับ อ่าระหว่างจุดตรงนี้จุดตรงนู้นก็ อ่า ความยาวประมาณสองเมตรครับ ประมาณสองเมตรที่ว่ามัน มันจะไปถึงเขตเขตแดนเราเราใช้กับสองเมตรเนี่ย เราใช้ประมาณสัก อ่า หกเจ็ดแปดเก้าต้นถึงสิบต้นนะครับดูว่ามันจะเป็นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวก็ จะเริ่มวางแนวแล้ว ครับผมเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะมองแนวตรงนี้นะครับ ก็มองตรงนั้นเนี่ยประมาณสองเมตรนะครับ สองเมตรก็ ก็จะดูตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วก็เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ว่าเราจะเอา เดี๋ยวเราจะเอาชาดัดมาเป็นรั้วเนี่ยเราก็จะตั้งเป็นแนวก่อน ตั้ง วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับลองดูว่า ก็คือจะเอาให้มันเป็นรั้วครับ แต่ชาดัดมันก็มันก็จะสูงต้น ต้น ต้นมันก็จะสูง ไปเรื่อยๆ แล้วก็วางแนวเลยนะครับ ดูแล้วก็น่าน่าจะใช้ไม่เยอะครับ อาจจะทำสักสองแถว เบื้องต้นอ๋อดูแล้วครับก็โอเคครับ ทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์พื้นที่ต่อไปครับ ก็คือเบื้องต้น เราก็จะทำเลยครับตรงนี้ เบื้องต้นฮะเลย เอาชาดัดเป็นรั้ว ก็ห่างกันสัก สิบเซน มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆไว้ตัด แต่งกิ่งต่อไปนะครับ ไอ้ชาดัดเนี่ย เขาก็ ไปตกแต่งทำเป็น รูปสัตว์รูปอะไรครับ แต่เราเอามาเป็นรั้ว เราก็ไม่ต้องตัดแต่งมากเอาตัดเป็นทรงกระบอกเป็นทรงอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาละครับเราได้แล้วหนึ่งต้น เราก็ซื้อ ชาดัดมาแบบถูกๆครับ แล้วก็เป็นรั้วอย่างประหยัดครับ ก็ให้สวนเรา เขียวด้วย อ่า อันนี้ด้วย เอานะครับนี่คือหนึ่งต้น เอานะครับเราก็กะเอาพอประมาณครับเราก็ นี่ต่อครับ ว่าเป็นรั้วได้เลยนะครับเนี่ย ทำให้ ทำให้รั้วสวยด้วย ก็ดูดีด้วย เขียวด้วยครับ
กลับคืนมาโอ้ทางนี้เดินดีฝั่งนี้นะ
เอาละครับ
ปั่นขึ้นนี้เอา
ต้นที่สองมาแล้วครับ
เหยียบไอ้นั่นมันทำไมนั่นน่ะ โอ้ย ห่างไง เต็มนี่แหละ มันจะแทงเท้ากันทำไม
นะครับ ต้นที่สองมาแล้วครับ
เหยียบตีนนะอย่าเหยียบนี่
ต้นที่สองมาแล้วนะครับ
ยืนอยู่ข้างล่างมันวิทย์เอา
ต่อไปก็ต้นที่สามต่อเลย เราก็
ขาดหมดแล้ว อย่าไปเหยียบตรงคันนี่มัน
พื้นที่เรา ไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเรามองดูแนวต่อไปครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
เอาวิทย์ไป
ต้นที่สามนะครับ ต้นที่สี่จะได้ไหม น่าจะได้อยู่ครับต้นที่สี่ ได้ครับได้ ต้นที่สี่ได้ครับ ต้นที่สี่ได้ครับ สี่ต้นครับ ได้ครับได้ต้นที่สี่แล้ว เดี๋ยว เราอาจจะทำสองแถวครับ แต่สองแถวนี้อาจจะสลับฟันปลากัน แต่นี่เราอาจจะ ทำไว้ข้างหน้า เดี๋ยวข้างหลังดี นี่เราข้างหน้าแล้วนะครับ อาจจะทำไว้ ตรงนี้อีกสักต้นหนึ่งหรืออีกสักต้นหนึ่ง ดูสถานการณ์ แต่เบื้องต้นก็แค่นี้ก็โอเคครับเดี๋ยวถ้า อ่ามันสูงขึ้นยังไง เราก็จะดูกันอีกที แต่ดูแล้วครับก็เดี๋ยว เอาเอาสองแถวเลยดีกว่า มันจะได้โอเคนะครับ อืม สองแถวครับ สี่ต้นหรือสองแถว นะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับ ขึ้นแถวสองครับ ก็จะ ตอนนี้อาจจะไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างครับเราวางเป็นแนวไว้ก่อน แต่เราก็ตัดสินใจแล้วสองแถวครับ มันก็จะเริ่มดูดีขึ้น มันก็จะเป็นรั้ว
ไปทางนู้นไงตรงนี้มาแล้ว
นะครับ สอง
แล้วทำไมไปอยู่ไกลๆกันทิพย์ ยังไม่หนีกันนะ ยังไม่จักเนี่ยทิพย์เนี่ย
สองเสร็จ นะครับ
นั่นยืนที่ที่มองเดียวไกล
ลองดู นี่ครับ เบื้องต้นครับก็ น่าจะเป็นแนวนี้ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องตัดแต่งเรามันโตอีกทีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมขอบคุณครับ